สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน แม่สาวดำก็ไม่ได้ลงคลิป 5-6 วันนะคะ เพราะว่าเสียงไม่มี ตอนนี้ก็ดีขึ้น ก็กลัวว่า FC จะลืมเลขที่สวนธรรมนะคะ แม่สาวดำก็เลยมาทวนให้ เสียงก็พอที่จะพูดรู้เรื่องอยู่นะ แต่พูดแรงกว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมีอาการเหนื่อยแล้วก็หอบจ้ะ อันนี้เป็นเลขด่วนสายลับให้มาด่วนให้มาวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้แม่สาวดำก็รู้สึกดีขึ้น แล้วก็มีเสียงออกมาชัดเจนแล้วนะคะ แต่ว่าพูดดังไม่ได้ แรงไม่ได้ <laughs> นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหอบค่ะ เลขสวนธรรมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชอบก็จัดนะจ้ะ ก็ไม่ว่ากันเนาะ รู้ก็รู้อยู่ว่าแม่สาวดำติดโควิดนะค่ะ ก็วันได้ 7 วันนี้ วันนี้ดีขึ้นค่ะ ก็แคปเอาไว้นะคะ นะคะ แคปเอาไว้จ้ะ ชื่นชอบก็แคปเอาไว้แล้วก็ซื้อเลยนะคะ ไม่ต้องมัวโอ้เออยู่นะคะ เราชอบเราแคปเลยซื้อเลยค่ะ ของน้องเพ้นนะคะ 40978 นะคะ เลขก็มีเท่านี้นะคะ สงสัยไม่ได้ลงหลายวัน FC ลืมหมดแล้วมั้ง <laughs> นะคะ อย่าเพิ่งลืม อย่าเพิ่งลืมแม่สาวดำนะคะ วันนี้วันที่ 27 ค่ะ ก็ยังโชคดีที่วันนี้มาคุยกับ FC ได้นะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่มีใครอยากเป็นเนาะลูก แต่ว่ามันก็เมื่อถึงเวลามันเป็นเราก็ต้องยอมรับมันเนาะ อันนี้อาจารย์สิงห์เล่าขาวค่ะ ชื่นชอบก็แคปเอาไว้จ้ะ แคปเอาไว้แล้วก็หาซื้อได้เลยนะคะ ไม่มีใครรู้นะคะว่าเลขจะออกตัวไหน เราชอบตัวไหนเราซื้อตัวนั้นเลยนะคะ ก็เข้ามา 3 งวดติดแล้วนะคะ เลขสวนธรรมนะ อันของพ่อปู่เจ๊กค่ะ งวดเมื่อกี้นี้แม่สาวดำก็ให้เน้นไปที่ 5 ที่ 05 ก็เต็มๆนะคะ ตอนนี้ก็มี FC ส่งปัจจัยมาถวายพ่อปู่ มีพี่คนหนึ่งโอนมาให้ 1,000 แล้วก็พี่ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง 1,000 นอกนั้นก็มีโอนมาคนละ 100 มีสี่คน รวมแล้วก็เป็นเงิน 2,400 นะคะ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับ FC ทุกท่านนะคะ ที่ดูแลพ่อปู่และดูแลแม่สาวดำจ้า นี่ของพ่อปู่เจ๊กนะคะ พิจารณานะคะ เราชอบเราก็เอาไปซื้อเลยจ้ะ นี่นะคะ อาจารย์สิงห์ให้งวดแรกนะคะ พิจารณาได้เลยนะคะ ปู่โคราช2ค่ะ ล้วนแล้วแต่มีสถิติทั้งนั้นนะคะ ที่ เลขในสวนธรรมนะคะ เอาขอโทษจะปู่โคราช1ค่ะ5 6 8 6 1 5 2ตัวก็มี1 5 1 6 8 6 5 8นะคะ พิจารณาได้เลยนะคะ อันนี้ผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ ไม่เคยพลาดนะคะ เข้า2ตัว3ตัวตลอดนะคะ แต่เลขสวนธรรมก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ อาจารย์สอใจเย็นค่ะ นี่นะคะ ให้เลขมาแค่3หางนะคะ9 6 7 6 0 8 1 3 1 2ตัวก็มี6 9 0 8 7 0นะคะ อันนี้ของอาจารย์แม่อุบลนะคะ ค่ะของท่านให้มาเข้าทุกงวดเลยนะคะ3ตัว2ตัวเมื่อกี้นี้3ตัวไม่เข้าเข้า2ตัวบนล่าง นะคะ อันนี้ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ พิจารณาดูนะคะ แม่ย่าไพลีนะคะ ท่านชอบซื้อเลยนะคะไม่ต้องลังเลค่ะ ตาเกี้ยงนะคะ ไม่ต้องลังเลเลยค่ะชื่นชอบตัดสินใจซื้อเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ไม่มีพูดมากนะคะ แม่สาวดำมาวาง ลูกชอบลูกแคปไปเลยลูกแคปไปเลยไปเลือกซื้อเอา อาจารย์พลกทมอาจารย์เลขลับ อาม่า ให้มาแล้วนะคะ อาม่าให้มาแล้วแน่นอนค่ะ อาจารย์เลขลับนะคะ อาจารย์เลขลับนะคะ อาจารย์พลกทมค่ะ พิจารณาดูนะคะ และก็งวดนี้มีทีเด็ด นะคะท่านจำเอาไว้นะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ชื่นชอบจัดเลยนะคะ วันนี้อาจารย์สอให้มาหางเดียวนะคะ 359 เลขล่าง 58 นะคะ พิจารณาดูนะคะท่านผู้ชม หากท่านชื่นชอบพิจารณาดูถูกอกถูกใจซื้อเลยค่ะ ไม่ต้องมัวโอเอลังเลใจนะคะ ซื้อเลยนะคะ ซื้อเลยถูกแน่ออกแน่เรามั่นใจค่ะ เราไม่ต้องไปลังเล ถ้าเราลังเลมันจะทำให้เรานี่สะดุด ขอทุกๆคนโชคดีนะคะ ขอทุกคนโชคดีร่ำรวยถูกหวยงวดนี้ ถูกหวย กับเลขในสวนธรรมนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ เราต้องอยู่เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ เลขที่สวนธรรมเข้าทุกงวดนะคะ ดูดีๆนะคะ